สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WATCHWHAT นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์ครับผมชื่อว่าเรื่องเอ่อ Doctor Prisoner นะครับ Doctor Prisoner เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เข้ามานานมากๆละว่าเราเพิ่งได้ดูนะครับ โดยซีรีส์ตัวนี้ฉายในปี สองพันสิบเก้า นะ ตอนนี้มันมีอยู่ใน Netflix แต่เราไม่รู้ว่า วี ไอ ยู เนี่ยหรือ Viu ว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่านะครับ โดยเรื่องเล่าของซีรีส์เนี่ยก็ตามชื่อนะครับ Doctor Prisoner คือพระเอกเนี่ยเป็นหมอแล้วก็ไปเป็นหมออยู่ในเรือนจำอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นเรื่องของการล้างแค้นการหักเหลี่ยมโหดหรืออะไรอย่างนี้แหละ คือถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าไม่มีบทฮาไม่พักไม่มีเรื่องความรักเท่าไหร่ แต่ว่าเน้นในการความแบบเชือดเฉือนกันปมแบบต่อสู้กันล้างแค้นกัน แล้วก็มีการแบบพลิกเกมไปพลิกเกมมาอย่างเงี้ยเราว่า Doctor Prisoner เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่หลายคนน่าจะต้องน่าดูนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพระเอกก็คือ นำกุ๊กมินเนี่ยก็คือเขาเป็นหมอเนาะแล้วว่าเขาโดนอิทธิพลทางการเมืองนี่แหละทำให้เขาต้องกลายไปเป็นแบบเหมือนกับโดนถอดถอนใบประกอบวิชาชีพแล้วเขาก็จะมาล้างแค้นนะครับ โดยตัวซีรีส์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะมีประมาณ สิบหก ตอน คือตอนแรกตอนแรกใน วี ไอ ยู อ่ะมันมีคนดูใช่ป่ะมันจะเป็นแบบสามสิบสองตอนอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนึงมันก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละก็คือเท่ากับว่าก็หารครึ่งลงมาก็คือสิบหกตอนนะครับ โดยซีรีส์เนี่ย มันจบไม่เรียกว่าไงเนี่ยมันก็จบสิบหกตอนแล้วแต่ว่าในช่วงระหว่างแบบรอยต่อซีรีส์อย่างเงี้ยมันทำให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นก็ว่าได้นะครับโดยที่ตัวซีรีส์เนี่ยนักแสดงเนี่ยถามว่าแบกเรื่องไหมเราคิดว่าเรื่องเนี้ย นอกจากนักแสดงจะแสดงออกมาได้ดีมากๆแล้วเนี่ยแต่ว่าส่วนอื่นที่มันดีกว่าก็คือเหมือนกับในเรื่องของบทครับในเรื่องของบทเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยสมมุติว่าเราดูต่อตอนมันหนึ่งชั่วโมงใช่ปะหลายคนจะคิดว่ามันนานไปหน่อยแต่ในคอมเมนต์ของเราเนี่ยไอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยไปค่อนข้างจะไวแล้วก็มีความกระชับมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสำคัญก็คือพระเอกแม่งฉลาดแบบฉลาดชิบหายส่วนไอตัวโกงอย่างเช่นแบบอ่าคุณคิมบยองซุนอย่างเงี้ยอ่าที่เขาเป็นที่เขาแสดงจากดอกเตอร์ชายปะซึ่งเรื่องนี้เขาเป็นตัวร้ายนะถือว่าแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ย เดายากมากว่าจะมาบทไหนแบบไหนแล้วก็จะแบบว่าจะมีลูกไม้อะไรอีกอย่างเงี้ยหลายครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครของพระเอกเนี่ย เหมือนจะแพ้แล้วก็คือเหมือนกับว่าจบตอนนี้มันแพ้แต่ว่าตอนหน้าเนี่ยก็จะมาล้างแค้นกลับมานะครับโดยไอ้เรื่องเนี้ยมันทำให้เหมือนกับว่าเราติดงอมแงมอยู่หน้าจอทีวีมากๆเลยครับคือต่อให้เราจะพักแล้วก็แบบมันก็ยังอยากมีความรู้สึกว่าอยากดูต่ออย่างเงี้ยโดยพอมันแก้แค้นไปแก้แค้นมันเนี่ยเราว่ามันก็ปวดหัวนะเพราะเหมือนกับว่าหนึ่งคือตัวละครค่อนข้างจะเริ่มเยอะมากขึ้นสองคือชื่อของตัวละครนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันก็มีหลายฉากที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีความแหวกนิดๆนะมันจะมีฉากของการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบฉากผ่าตัดที่มันเห็นเลือดเห็นอะไรชัดอย่างเงี้ยเราคิดว่าน่าจะกรอข้ามบทตรงนี้ไปดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Doctor Prisoner นะครับโดยที่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าออกมาได้กลมกล่อมสนุกมากแล้วก็เชื่อดเฉือนกันค่อนข้างจะมันพอสมควรเลยแล้วก็จำนวนตอนเนี่ยไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับก็เรื่องนี้เราจัดอยู่ในประเภทที่ต้องดูแล้วกันต้องดูให้ได้นะครับก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งก็สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ อี พี นี้สวัสดีครับ